สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามวันนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงเสาร์วันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องเบิ่งคนพี่น้อง <laughs> คึกคักแห้ง อุ้ยตลาดนัดบ้านเชียงหวางคึกคักคือเก่าพี่น้อง อ่ะ <laughs> อ่ะ บ้านสมหวังวัวงาม ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องนะก็ผู้ใดอยู่ทางใดฟ้าฝนเป็นจังใดคอมเมนต์กันมานำเด้อพี่น้อง ทักทายกันมาให้กำลังใจบ้านสมหวังงัวงามเฮานำแน่พี่น้องเอามาเบิ่งเปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นอุ้ยยาวอาลาดเขาเอิ้นรถไฟ รถไฟโตจริงพี่น้องยาวอีหลีพี่น้องแดงจึงครึ่งหน้าตาตนโตแข้งขาพี่น้องเปิดเท่าไหร่
หมื่นสามพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยยาวอาลาดอีหลีพี่
หมื่นสามพันห้า
อ๋อ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
แม่นครับบ่หลายปานนั้นบ่
<laughs> บ่อยากได้หลายปานนั้นดอกเพิ่นว่า <laughs> หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องแข้งขาดีดีสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้พี่น้องอุ้ยงามอยู่เด้แม่นี่พี่น้องต้นโตดีสีสันดีน้ำไตกระชับเป็นตาหนายพี่น้องน้ำไตกระชับแห้งแดงจึงครึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สุดยอดสุดยอดผู้ใดอยากได้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้พี่น้อง ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดแปดแปดเก้าครับ
เจ็ดแปดแปดเก้าเพิ่นมาจากไส
กุดชุ่มครับผม
พุดชุ่มเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้อง
บ่ไก่ส่งฟรีครับ
สวยๆงาม บ่ไก่ส่งฟรีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมแม่สาวน้อยงามอีหลีพี่น้องเนาะ <coughs> มาเบิ่งแม่ลูกงามๆพี่น้อง ขออนุญาตครับ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับ
อยากสี่สิบเอ็ดค่ะ
อยากสี่สิบเอ็ดเพิ่นว่าลูกสาวโอ้ยลูกสาวงามเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามๆนี่แม่เพิ่นแม่โครงสร้างดีแต่ว่าสีเม็ดกระเปืองเนี่ยแต่ว่าลูกสาวงามเลยพี่น้อง ลูกสาวผู้ใดฮึ ลูกผู้ใดฮึ บ่ฮู้เนาะแต่ว่าอุ้ยงามครับพี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นพี่น้อง งามอีหลีลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าหนาย่นๆโตจริงแล้วพี่น้องนี่หน้าหนาย่นๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งเต็มโตลูกสาวเพิ่นพี่น้อง งามครับพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นเอ้อเพิ่นเปิดไว้สี่สิบสอง สี่หมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง นี่ลูกสาวงามพี่น้องเน้นที่ลูกสาว จ่ายลูกงามงามแม่นี่พี่น้องจ่ายลูกงามครับ ประมาณลูกสองลูกสามแล้วเนาะประมาณลูกสองแล้วพี่น้องแม่เพิ่นพี่น้องแม่นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์น้ำนมดีคักเนาะ ให้ลูกดีให้ลูกงามครับพี่น้องแม่นี่ท้ายแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าไทยสี่สิบสองเนาะ
แม่นค่ะ
ได้มาคมเดียวบ่
ตัวหนึ่งเพิ่นได้งัวโค้งเขาจูงเข้าไปทางในพุ่นล่ะ
โอ้ โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
เก้าสี่สี่
หนึ่งเก้าสี่สี่บ่
จ้า
โอเคผู้ใดโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดผู้ใดสนใจโดยเฉพาะแม่สาวน้อยตัวนี้พี่น้อง ต่อรองได้เพิ่นว่าอ่างามตัวนี้
งัวเชื่องงัว
เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่พี่น้องงัวงามเพิ่นขออนุญาตครับ สะดวกบ่นะครับผม อ่ะ แม่สาวบ่คือนี่หรือหรือแยกลูกมาแยกลูกมาเนาะ ต้นโตดีสีสันดีน้ำไตกระชับขนาดพี่น้องน้ำไตกระชับที่ดีถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกได้เปิดเท่าไหร่แม่นี่ สิบเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันอุ้ย งัวแม่บักใหญ่หมื่นเจ็ดพี่น้องหมื่นเจ็ดเนี่ยนี่พี่น้อง บ่น้อยเด้พี่น้องงัวตัวบักใหญ่เปิดไว้หมื่นเจ็ด อุ้ยพี่น้องราคางัว สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่นี่อีกแม่นึงล่ะครับ
เปิดไปสองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกพันแม่สาวเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้สาวอยู่พี่น้องตัวนี้แม่สาวสายเลือดสูงแล้วพี่น้องสายพัฒนาเบิ่งต้นโตเพิ่นแล้วสายพัฒนาแน่นอน อ่าสองหกเนาะ สองหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้ตัวนั้นสิบเจ็ดตัวนี้สองหกต้นโตดีดีท้ายสูงร้อยห้าสิบได้ได้พี่น้องตัวนี้พูดอะท้ายสูงสูงพี่น้องท้ายสูงต้นโตดี สายพัฒนาเนื้อหนังดีต้นโตดีดีพี่น้องพูดอะสุดยอดสุดยอดยี่สิบหก สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้สองตัวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เออศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกเอิ้นเท่าไหร่ก่อน
ฮะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองโดยเฉพาะแม่นี่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้ในสายพัฒนาโตใหญ่โตดีเนื้อหนังดี ยี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้ตัวนั้นสิบเจ็ดเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม บรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องคนหลายงัวหลายพี่น้องมื้อนี้ตลาดนัดบ้านเชียงหวาง เบิ่งคนคึกคักแฮงพี่น้องอุ้ยอ้าวแม่ลูกงามงามมาอีกแล้วระวังระวังลูกระวังระวัง ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายงามแม่บักใหญ่ป๊าดงัวใหญ่เพิ่นบ่ทันสะดวกเพิ่นจูงไปเพิ่นมาจากโพนทรายเด้อตัวนี้พี่น้องหรือเพิ่นได้ขายแล้วบ่ตัวนี้ พูดอะแม่บักใหญ่คือมาโพดแต่แม่แม่เพิ่นพี่น้อง ใหญ่แฮงเพิ่นจูงไปพุ่น <laughs> อุ้ยลูกชายเพิ่นงามครับพี่น้อง เพิ่นมาจากโพนทราย อ่ะ อย่างต่อเพิ่นบ่ทันสะดวกเดี๋ยวให้เพิ่นเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย สีเทาสายเทาของผู้ใดเนาะคืองามแต่พี่น้องทางพุ่น งัวสายเทา บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะ อ่ะที่จริงแถวนี้จะแน่นเด้พี่น้องจะแน่นแต่ว่ามื้อนี้ บางลงหม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะห้อยสังห้อย โอ้ไปเบิ่งสายหูเห็นงัวผู้สายหูตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสิย่างเลาะไปชมสายหูตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งสายหูเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> ย่างเลาะมาทางพี่ไปเบิ่งสายหูบักใหญ่ของห้อยสังบ่สายหูหรือของผู้ใดเนาะป๊าดแม่บักใหญ่พี่น้อง สายหูแต่เขาของห้อยสังเลยนี่สายหูใหญ่โครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้องป๊าด ท้ายสูงร้อยเจ็ดสิบห้าได้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเพียงหัวผมพี่น้องเดี๋ยวไปถามห้อยสังก่อนว่าของเพิ่นบ่ มาทางทางพี่พี่น้องเห็นห้อยสังอยู่ทางพี่ เป็นจังไดมื้อนี้ได้มาจักโต สายหูแม่นอยู่บ่สัง แม่นแม่นบ่อุ้ยสายหูเดี๋ยวสิไปเบิ่งดาวเด่นเพิ่นสายหูตัวนี้เปิดจักบาท
ตัวนี้ สามหมื่น
สาม สามซื่อๆบ่สามซื่อๆท้องบ่คือคือใหญ่นี่ท้อง บ่ทันท้องเนาะสามซื่อๆตัวบักใหญ่พี่น้องงัวแม่แยกลูกมาตัวบักใหญ่ สามหมื่น ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ต้นโตดีดีเด้พี่น้องแข้งขาดี แดงจึงครึงแล้วก็เนื้อหนังดีอ่างดีเป็นตาจ่ายลูกดีพี่น้อง สามหมื่น ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ห้อยสังเพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้อง อันแม่หูเท่าใดสิไปทาย แม่หูเปิดเท่าใดแม่น
สี่ สี่ห้า
สี่สิบห้ามาเบิ่งพี่น้องสายหูบักเนี้ยพี่น้องพูดอ่ะผมทายแล้วเทื่อนึงแล้วพี่น้องสี่สิบห้าเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ป๊าดเบิ่งโครงสร้างงัวสายหูห้อยสังพี่น้องพูดอ่ะ ป๊าดแม่พันธุ์สายหูงามเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ งามอีหลีพี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ปื้ยเบิ่งการยืนสายหูนี่พี่น้องสายหูสายโครงสร้างสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ใหญ่แดงงามพี่น้องพูดอ่ะ สี่สิบห้า ห้อยสังสายหูโทษครับผมอ่ะสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้อ้าวไอ้สังขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์ เก้า สาม สาม สาม
ห้าเก้าสองแปดสอง
ห้าเก้าสองแปดสองพี่น้องห้อยสังบ้านคะไดใหญ่ได้แม่สายหูมาฝากพี่ตอนน้องแม่บักใหญ่พี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้บ่ทันท้องเนาะไอ้สังเนาะ
บ่
บ่ทันท้องอุ้ยใหญ่อีหลี
เขาแยกลูก
ซ้ำสร้างพี่น้องซ้ำสร้าง อุ้ยใหญ่อีหลีสี่สิบห้าโครงสร้างสุดยอดเลยตัวนี้สามสิบเนาะตัวนี้ สามหมื่น ซื่อๆเอ้ามันมาเด้อไอ้สังเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
เมื่อไปขายอยู่บ้าน
บ่ ไปขายอยู่บ้านเฮาบ่โอ้บ่
เขานำมา
โอ้
พวกโคราช
โอ้อืม ได้ขายดีเนาะไอ้สังเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปหาหอยลบหอยมาก ใส่ก่อน โอ้บ่ <laughs> โอ้ตี <laughs> โอ้มาซ่าโอ้อ่ะคุยกับหอยสังอยู่พี่น้อง อ่ะ มาหาหอยหมากหอยลบผ้ายางเลยพี่น้องมื้อนี้ลุยขี้ตมนี่ขี้ตมนี่พี่น้องขี้ตม ยังมีฝนอยู่หมู่บ้านแต่ว่ามื้อนี้บ่มีแล้วเอ้าหอยหมากได้จังได๋มาสายบ้านๆเฮาพี่น้องหอยหมาก อืม มื้อนี้มื้อนี้เป็นตาหมานแต่หอยหมาก
โอ้สวัสดีครับ
เป็นตาหมานแต่เหลือตัวเดียวบ่
นั่งตัวเดียวครับเดียว
โอ้ยพี่น้องของหอยหมากเหลือตัวเดียวเปิดเท่าใดหอยหมากนี่
สามพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย พี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แม่แยกลูกสายบ้านๆเฮาพี่น้องของหอยหมากราคาถูกๆมื้อนี้พี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สายบ้านๆเฮาถูกอยู่พี่น้องถูกแฮง ต่อรองได้อีกเด้นี่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นี่ต่อรองได้จักหน่อยเนาะหอยหมากเนาะ ต่อรองได้จักหน่อยอ้าวเหลือตัวเดียวเพิ่นมาแล้วขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ เก้า แปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้า หก หนึ่ง
สามสี่หกห้า
สาม สี่ หก ห้าหอยหมากลุ่มผูกพี่น้องเพิ่นใดมาผู้ใดสนใจไปต่อยอดแม่บ้านๆเฮา
ครับผม
เพิ่งแยกลูกพี่น้องนมยังไข่อยู่เพิ่งแยกลูกไป
แยกลูกครับแยกลูกแยกแยกมื้อนี้ล่ะ
แยกมื้อนี้แล้วว่าซั่นนะโอ
ขายลูกสาวเพิ่นออกแม่เพิ่นห้อง้
ขายลูกสาวเพิ่นออก ท้องอยู่บ่นี่
บ่บ่บ่รู้ครับบ่รู้แต่ว่าลูกสาวใหญ่ได้หกเจ็ดเดือนล่ะ
บ่บ่หัวแต่แยกเนาะ โอ้
ก็บ่ก็บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจเพราะว่าอันนี้อยู่เนาะ
แต่ว่าราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเอ้ามันมาเด้อหอยมากเด้อ
ครับหอยโลต้องฟรีครับ
อย่างต่อมาหาหอยลบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือถือแต่พูดละโตแสดงว่ามาแล้ว <laughs> ลายแฟนซีจังหน่อยของหอยมากก็ของหอยหลบสูงเด้พี่น้องร้อยสาร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นเนาะร้อยสี่สิบได้หน้าตาตนโตรถใหญ่นะรถใหญ่มารถใหญ่มา <laughs> ลายแฟนซีเพิ่นพี่น้องอ่ะถอยให้รถใหญ่เพิ่นไปเพิ่นก็ออกไวแต่บุ้มื้อนี้พี่น้อง มามาพี่น้องมาเบิ่งเด้อหอยลบเด้อ เบิ่ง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 ของหอยลบเปิดเท่าไหร่หอยลบ สิบห้าเพิ่นเปิดไว้อู้แม่โครงสร้างดีเด้พี่น้องสายลายแฟนซี อันนี้แม่สาวเด้เนาะ น่าจะแม่สาวอยู่พี่น้องเบิ่งแม่สาวอยู่เด้พี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นกระชับดีต้นโตดี มืดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ของหอยลบหนึ่งหมื่นห้าพันพอดีได้ฉากรถขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าหอยลบลุ่มผูกเพิ่นได้แม่สาว โครงสร้างดีพร้อมผสมพี่น้องพร้อมผสมเลยมาฝากพี่ต่อน้องสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องลุยตุ่มมาทางพี่พี่น้อง ขออนุญาตลุยตมเลยมื้อนี้โอ้ยยางๆอยู่เด้พี่น้อง ยางๆอ้าวผู้น้อยมาทางพี่ อ่ะ มาพี่น้องมาเบิ่ง งัวของผู้ใดเนาะเพิ่นปลูกไว้อนาคตพ่อพันธุ์มื้อนี้มาทางใหม่ <laughs> ลุยขี้ตมมาทางใหม่พี่น้องพาพี่น้องมาลุยขี้ตมเบิ่งพ่อพันธุ์ไปนำ มาทางพี่พี่น้อง ลัดเลาะมาทางใหม่มื้อนี้มาทางหลังหอยมีเบิ่งกันนะเพิ่นได้จังได๋มาหอยมีมื้อนี้ มาทางหลัง ลอยมาทางหลังเพิ่นจูงแม่ลูกไว้เด้ <laughs> สวัสดีครับ ลอยมาทางหลังเด้มื้อนี้ <laughs> มาทางหลังมาทางหน้าบ่ได้ มาโพดใหญ่แท้แม่นี่เนาะป๊าดแม่บักใหญ่พี่น้องท้องอ่างหลังม่านพร้อม โอ้ยท้องหกเดือนแล้วพี่น้องแม่นี่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง ท้ายสูงร้อยห้าสิบได้แต่ว่าใหญ่พี่น้องลามลึกใหญ่แห้ง แดงจึงพึงเต็มพิกัดเลยพี่น้อง แม่เดียวบ่หรือแม่ลูกโอ้แม่เดียวแม่เดียวเนาะเปิดเท่าไหร่แม่ใหญ่ สามสิบห้าสามสิบห้าแม่ใหญ่ท้องแล้วเด้พี่น้องท้องแล้วประกันท้องพร้อมเรียบร้อยท้องใหญ่ใหญ่พี่น้องเป็นตาใจลูกดีแม่นี่พี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แม่สาวน้อย สิบหกเนาะสิบหกเพิ่นเปิดไว้แม่สาวน้อยพี่น้องสิบหกสีสันดีขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเนาะต้องเอาไปเพิ่มเติมอีกจักน้อยสิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ยาวเด้พี่น้องโครงสร้างดียาวอาลาดเด้พี่น้องนี่ยาวอาลาดแม่สาวน้อยตัวนี้สิบหกเพิ่นเปิดไว้ของหอยมี ยาวเนาะยาวดีดีพี่น้องลามลึกคือกันน้ำไตดีเพียงแต่ขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึง แม่นวลแล้ว
แม่นวลสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันแม่นี่สีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวพี่น้องถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าได้แม่ สาวหน่อยคือกันพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองหมื่นหนึ่งพัน มีซะอีกนี่นี่แม่นี่เท่าไหร่นี่
มื้อนี้หมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแม่ใหญ่เด้อพี่น้องสีเม็ดกับเปลือกเหนียวเนี่ยสีออกกาบไหลแน่พี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแม่นี่ต้นโตดีสีสันดีอยู่เด้อพี่น้องนี่ดีของเพิ่นอยู่พี่น้องตัวนี้สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เหลี่ยมโตจัดเหลี่ยมโตจัดน้ำไตดีแข้งขาดีพี่น้องสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้ สิบเจ็ด สามพันเออสามสามหมื่นห้าพัน
ครับ
สิบหก แล้วก็
สองหมื่นพัน
สองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องแม่สาวสามแม่สาวแล้วก็แม่ทองหนึ่งของหอยมี่มือนี้เพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้องผู้ใดสนใจโทรมาหาเพิ่นได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อรองได้ตลอดอยู่เด้อพี่น้องศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่หอยมี่อาจสามารถ
โทรได้ตลอด
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคันว่าอยากได้ชุดนี้อยากหาให้เพิ่นหาให้ชุดจังไดก็บอกเพิ่นเนาะอยากได้จังไดก็ได้ อยากได้งามๆสวยๆหรือพอพันธุ์บักใหญ่ก็ได้หอยมี่จัดให้โอเคขอบคุณหลายๆเด้อหอยมี่มันมาครับผม ครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้อง พอพันธุ์ใหญ่ตัวนี้พี่น้องเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะตัวบักใหญ่พี่น้องบุ้ย อ้าวเพิ่นผูกไว้พี่น้องแต่ว่างามเลยพี่น้องตัวนี้ต้นโตดีแข้งขาดีสีสันดีของในหอยอยู่บ่ บ่แม่นเนาะ สีดีเนาะสีดีหน้าตาดีหล่อสีงามๆเอาไปเป็นพอพันธุ์ใดของพ่อได้มาจากโตสอง พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ <laughs> แม่พันธุ์โอ้มันเป็นมาจนนั่นแล้วเนาะโอ้แม่ลูกบ่เดี๋ยวนี้อุ้ย นี่บ่แม่ เอาตัวนั้นแม่ตัวนี้ลูกอ่าสมาใจลูกงามเด้อพี่น้อง งัวสายเลือดสูงเพิ่น แม่นี่ผ่านศึกเสือเหนือไต่มาบ่เป็นอีกแล้วพี่น้องเต็มที่แล้วยาวตาหนอกตั้งตรงขาหน้าใจลูกเบิ่งผลงานเพิ่นพี่น้องป๊าด การจ่ายลูกของแม่นี่พี่น้องลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นบ่ทันท้องตัว
ยัง
ยังอยู่เนาะ เปิดแยกหรือเปิดร่วม
เปิดแยกกัน
แยกเท่าไหร่แม่เท่าไหร่
แยกตัวนี้ห้องไปห้องไป สองหมื่นหก
ยี่สิบหกเพิ่นเปิดอุ้ยสายเลือดสูงเลยพี่น้องสายพัฒนาตัวนี้ สุดยอดแต่งเขาเรียบร้อยแม่ได้พี่น้องแม่เพิ่งลูกลูกแรกเนาะเบิ่งสดๆบักปูน้อยบาดนี้
ลูกแรกลูกแรก
บักปูน้อยเท่าไหร่
ห้าพันสองหมื่น
สองหมื่นห้าสองหมื่นหกสองหมื่นห้าแต่ว่าลูกชายมาเบิ่งใหม่พี่น้องงามงามลูกชายเบิ่งพี่น้อง ลูกพ่อด่างแน่นอนตัวนี้ลูกพ่อหลอด แข้งขาตนโตนั่นหนาพี่น้องหนาขนาดเลยตะนอกเบิ่งตะนอกเพิ่นพี่น้องบุ้ย เอาเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องสุดยอดสุดยอดยี่สิบห้า กับยี่สิบหกสองตัวเพิ่นได้มาเพิ่นมาจากไส
มาจากสายมูลครับ
ทรายมูลเนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
สามเก้าศูนย์สาม
สามเก้าศูนย์สามพี่น้องผู้ใดสนใจงัวสายเลือดสูงทั้งสองตัวแม่ลูก แม่ยี่สิบหกลูกยี่สิบห้า โทรมาต่อรองเขาเพิ่นได้งัวงามพี่น้องงามทั้งแม่ทั้งลูกขอบคุณหลายๆหมานครับผม งัวงามของเพิ่นอยู่พี่น้องผู้ใดเบิ่งต้นโตเพิ่นทีละพี่น้อง งามอ่าแต่ว่าแม่เพิ่นผ่านศึกเสือเหนือไตมากก็คือสิบ่เป็นอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างเข้าไปทางในพี่น้องเนาะย่างเข้าไปทางในหอยเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวพี่น้อง เบิ่งพี่น้องบรรยากาศคึกคักอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ วันอังคาร คนมาหลายตลาดนัดบ้านเชียงหวางบ่แผ่วพี่น้อง บ่มีแผ่วคือเก่าตลอดพี่น้อง ไปเบิ่งงัวแม่บ้านๆของห้อยสา เขาเอิ้นว่า สายบ้านๆห้อยสาเพิ่นได้มาแต่ละชุดนี่มื้อนี้เพิ่นได้โคมจังได้มาไปเบิ่งอยากไปอยู่หุ่นย่านเตอึ๊บอ่ะมา มาหาห้อยสา เพิ่นกำลังต่อรองสวัสดีครับพ่อสาบ้านดูทุ่งเพิ่นได้มาแม่โครงสร้างใหญ่ๆพี่น้อง
สองหมื่น
แม่ลูกน่ะ
แมน
ป๊าดถอยออกมาเด้พี่น้องมันใหญ่มันยาวพี่น้อง
นะสองหมื่นบ่
ยาวยาวอีหลีพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องแข้งขาต้นโต ท้ายสูงร้อยประมาณร้อยห้าสิบได้เลยแม่ กำลังให้นมลูกอยู่ลูกชายลูกแม่เนาะโอ้ลูกชายลูกชาย
ลูกแม่โอ้ลูกผู้ลูกผู้
ลูกชายผู้ลูกผู้พี่น้องโครงสร้างดีแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยเพราะว่าลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่พี่น้องลูกกำลังกินนมอยู่สองหมื่นเนาะสองหมื่นเดี๋ยวไปเบิ่งลูกชายขออนุญาตเบิ่งลูกชายเพิ่นมาเบิ่งลูกชายเพิ่นกำลังดูดนมอยู่พี่น้องกำลังกินนมอยู่นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายก็ใหญ่แล้วเด้งัวโครงสร้างดีเพียงแต่ขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกเลยขาดน้ำเลี้ยงงัวขังคอกแนวนี้ถ้าห้อย ห้อยซ้อนเพิ่นบอกถ้างัวขังคอกนี่เบิ่งออกทันทีเพิ่นว่านี่มันเป็นแนวนี้งัวขังคอกมันจ่อยจักหน่อยพี่น้องแล้วก็ เบิ่งเพิ่นเกลือก ขี้ตมขี้โคลนอยู่ในคอกเพิ่นพี่น้องเป็นจังซี่ สองหมื่นซื่อๆสองตัว แม่ลูกลูกผู้ สายพัฒนาทั้งสองตัวเพียงแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เบิ่งเอา มานํกันบ่ โอ้มานํกัน อ่ะมาเบิ่งต่อโอ้ในห้อยเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ ในห้อยเพิ่นกำลังต่อรอง ให้เพิ่นต่อรองก่อน <coughs> มันตันดีเนาะสองตัวนี้ตันดีทั้งสอง
ขายหกพันนี่แล้ว ขายที่หก
<laughs> มันตันแม่นี่งามงามพี่น้องสี สุดยอดเลย สีตันสีดีตัวนี้พี่น้องน้ำไตก็ดี บักผู้น้อยบักผู้น้อยเพิ่นห้องเท่าไหร่
ผู้น้อยเลยขายสามพัน
โอ้หมื่นสามขายไปแล้วโอ้ย่างตัวนั้นเท่าไหร่นั่น
ตัวนั้น ที่ขายได้อีกก็ห้าพันห้าก็ขายได้
โอ้หมื่นห้าพันห้าก็ขายได้เพิ่นว่าคันสั่นก็ขายบ่ได้คันหมื่นห้าพันห้าบ่ได้เพิ่นกำลังวนอยู่พี่น้องมันงามเอาแม่ลูกก่อนสองหมื่นซื่อๆเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อสานี่ล่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพ่อสาบ้านดูทุ่งได้
คือว่ามีงัวเถือกอยู่น้ำ
มีอยู่ของกันพ่อป้องก็มีไปเบิ่งในเด้อของพ่อป้องแต่ผู้
สิขายบ่อยู่หัน
ยังอยู่ <laughs> เลี้ยงจักหน่อยกันเลี้ยงจักหน่อยกัน <laughs> ขอบคุณหลายๆมันหวานเด้อโตกับประมาณจังสี่ท่านเด้โตบ่ทันใหญ่เขาแต่ว่าของพ่อป้องนี่ใหญ่งามอีหลีเด้ตัน
บ่
แต่ว่าสีเทาสีขาวตันไปเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวไปเยี่ยมอยู่ดอก
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อมันหวานครับผมพ่อสาบ้านดูทุ่งพี่น้อง ย่างต่อไปอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องไปอีกโซนหนึ่ง บ้านสว่างงัวงามถ่ายทำแบบบ่ตัดเด้พี่น้องบ่ตัดต่อคลิปแรกจะบ่ตัดต่อจะ พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเนาะให้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเผื่อผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้รู้ให้เบิ่งว่าในตลาดเพิ่นซื้อกันขายจั่งใดเพิ่นต่อรองกันจั่งใดนายฮ้อยจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะคึกคักมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเด้พี่น้องนายฮ้อยผู้หญิงก็หลายผู้ชายก็มีพี่น้องเนาะการซื้อการขายการต่อรองกันสุดยอดพี่น้องคึกคักเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งติล่ะพี่น้องคน นายฮ้อยหลายพี่น้องอ่ะให้เบิ่งบรรยากาศไปนำ อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแม่สายเฒ่า แม่สายเฒ่าเปิดเท่าใดครับ
เจ็ดสิบห้าครับสองหมื่น
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่สายเฒ่าโบดเต็มพิกัดเลยแม่บักใหญ่เด้พี่น้องไปแยกลูกมาเบิ่งน้ำไตเพิ่นแข้งขาเพิ่นใหญ่เด้พี่น้องท้ายสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกเลย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นเพิ่นแยกลูกมาเนาะแยกลูกมาหรือหรือแม่สาวอยู่บ่
แยกครับ
แยกลูกมาเนาะ เบิ่งพี่น้องสายเฒ่าเด้พี่น้องสายเฒ่า งัวสายเฒ่า สูงใหญ่ ยาวต้นโตดีพี่น้องอ่ะ เพิ่นมาจากไสครับ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สามห้าสี่
สามห้าสี่
แปดเก้าเจ็ดสาม
แปดเก้าเจ็ดสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดงัวสายเฒ่าไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ใดเลยพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม หน้าตาดีพี่น้องเอาเอาทุกสายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ป้าดแม่แม่มันใหญ่จักบาทครับนี่
ไงไงชื่อมันชื่อครับ
สี่สิบสี่อุ้ยพี่น้องงัวใหญ่มาเบิ่งงัวใหญ่สี่สิบสี่แยกลูกมาเบิ่งเขาเพิ่นหน้าตาตนโตสุดยอดเลยตนโตเพิ่นพี่น้องสี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้พุ่นน่ะใหญ่เด้พี่น้องสูงหนึ่งร้อยห้าสิบบวกเลย ลามลึกน้ำไตดีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เพิ่นบ่ประกันท้องแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นท้องแล้วล่ะพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่า สี่สิบสี่เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะสี่สิบสี่แม่บักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ แม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สุดยอดเลยพี่น้องยังสดๆอยู่ไล่ลูกประมาณสองหรือสามแต่ว่ายังสดอยู่พี่น้องต้นโตเพิ่นดี อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่แปด
เท่าไหร่ก็ครับ
สองสี่แปด
สองสี่แปด
ศูนย์หกสามสาม
ศูนย์หกสามสามพี่น้องต่อรองได้สี่สิบสี่เพิ่นมาจากไส
จากอำนาจครับ
อำนาจเจริญพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเขาได้แม่บักใหญ่พี่น้องสี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ใหญ่พูดอ่ะสุดยอดสุดยอดอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน ไปอีกสายหนึ่งไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงัวหลายพี่น้อง อู้แม่นี่เป็นตาทองสิพี่น้องอุ้ยแม่สาวงามๆพี่น้อง ตันดี ขออนุญาตครับผม เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
เปิดไว้
ฮะ
หมื่นหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มาคือโพดแต่ต้นโตเนาะอุ้ยต้นโตดีครับพี่น้องงัวตัวนี้สายบ้านๆแต่ว่าต้นโตดีดีแข้งขาดีพี่น้องพูดอ่ะเบื้องหลังเพิ่นพี่น้องหลังเปเลดเปดงามพี่น้องหน้าตาดีท้องอ่างดีเป็นตาเป็นแม่คอกแม่คายแม่พันธุ์ดีครับพี่น้องพูดอ่ะน้ำไตกระชับคักหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อุ้ยราคางัวพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเป็นตาต่อรองของเพิ่นเป็นตาเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มเป็นตาเลี้ยงง่ายมันอ้วนเนาะเป็นตาเลี้ยงง่ายค่ะงัวแม่นี่อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
เก้าสามหนึ่งห้า
เก้าสามหนึ่งห้าแม่พันธุ์ใดเลยพี่น้องย่าวลาดต้นโตดีเป็นตาเลี้ยงง่ายเป็นตาเชื่อพี่น้องนิสัยดีพร้อมบ่มีตำหนิหยังเพิ่นว่ารับประกันเบิดสิบเจ็ดราคาเบาๆพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยไปเบิ่งงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องทางพี่ อ่ะ ถ้ารถบ่มาก็นี่อยู่พี่น้องถ้ารถบ่มาก็พอได้เบิ่งได้ชมงัวงามพี่น้องหม้องนี้เพิ่นมาจูงขายหลายแต่ถ้างัวมาเพิ่นก็เออถ้ารถมามันก็ขายยากเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันตัวนี้พี่น้อง งัวงามตัวนี้มาเบิ่ง งัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องแม่พันธุ์เพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองในห้างกำลังต่อรองงามเด้อพี่เบิ่งเหลี่ยมโตพี่น้องบามันเหลี่ยมโตสุดยอดเลยเหลี่ยมโตสุดยอดพี่น้อง อ่ะเบิ่งสายพัฒนาเพิ่นปาดมาอีกแล้วตัวนี้ ยักษ์พี่น้องเบ้ยนี่บักผู้น้อยมาจากโพนทราย ยักษ์ยักษ์ใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ <laughs> มาเบิ่งแม่งามพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองเดี๋ยวผมสิสอบถามราคาให้เพิ่นเพิ่นเปิดเท่าใด แม่สังได้แล้วบ่หมานแล้วบ่ วันหลัง โอ้บ่เปิดเท่าใดครับตัวนี้
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ แม่สาวพี่น้องในห้างเพิ่นกำลังต่อรองในห้างเพิ่นให้เท่าใดแล้ว
ในรอดสองหมื่น
โอ้ได้รอสองหมื่นในห้างรูปรอในห้างรูปรอเพิ่นคือให้หน่อยเท่เด้มันน่ะมาจากเพชรบุรีเพิ่นเด้เพิ่นอ่ะ สองสี่เนาะเพิ่นอยากได้เนาะเพิ่นอยากได้สองสี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องแม่สายพัฒนา แม่สาวสายพัฒนาพี่น้องน้ำไตกระชับดีสองสี่เพิ่นเปิดไว้ท้ายสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ โดยเฉพาะเหลี่ยมโตสุดยอดพี่น้องเหลี่ยมโตสุดยอดเลยเหลี่ยมโตจัดขนาดเลยพี่น้องพุ่นน่ะเหลี่ยมโตจัดก็เหลี่ยมโตจัดพี่น้องยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้ไปตาเอาไปเขาคอเขาฟาร์มแต่งเขาให้เรียบร้อยงามๆพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หนึ่งสี่
ศูนย์สี่
หนึ่งสี่ครับ
เออหนึ่งสี่
ศูนย์เจ็ดสามครับ
ศูนย์เจ็ดสามบ่
เจ็ดสามครับ
เออเจ็ดสามซื่อๆพี่น้องเพิ่นบอกเธอละสองตัว <laughs> เอาไว้กระดาษทบทวน
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขึ้นมาได้ยี่สิบสี่เลยพี่น้องงามเหลี่ยมโตที่ดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้เลยลูกพ่อดังนี่ต้นนี้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวคือคัก เสี่ยงหวางมีหลายสายพี่น้องสายบ้านๆสาย พัฒนาสายขุนมีเบิดทุกสายอันนี้สายบ้านๆเบิดเจ้าบาท
สิบห้าครับ
สิบห้า หนึ่งหมื่นห้าพันพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันสายบ้านๆเฮาพี่น้องต้นโตดีครับพี่น้องแข้งขาดีรับประกันเบิดคันงัวแนวนี่กินยากะจริง เพิ่นแยกลูกมาเด้เนาะเพิ่นแยกลูกมาเพิ่นว่าแต่แยกลูกมาน้ำไตดีสิบห้า หนึ่งหมื่นห้าเด้พี่น้องตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันงัวบ้านๆเฮาพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
หกแปดสามสาม
หกแปดสามสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
เอาเลยครับ มักเท่าไรเรียกเขา
ซาโลเล่เปิดเท่าใดไล่ละจังใด
ห้าหมื่นสามครับ
สองตัวห้าสิบสาม อุ้ยพี่น้องซาโลเล่สายซาโลเล่แม่พันธุ์คนละสีพี่น้อง แต่ว่าเขาคล้ายๆกันเขางามๆสายซาโลเล่ห้าสิบสามสองตัวหมานแล้วบ่ครับมื้อนี้
บ่บ่
บ่ทันหมานแม่บักใหญ่แม่พันธุ์บักใหญ่มานำกันบ่
บ่บ่
โอ้บ่มาเบิ่งซื่อๆบ่หรือมาซื้อมื้อนี้
มาเบิ่ง
มาเบิ่งซื่อๆเนาะ โอ้มาเบิ่งบรรยากาศมาซ่อมเบิ่งว่าราคางัวเป็นจังได
ซ้ำไหนเสียวของเจ้าของมาขาย
โอ้ของกับของหลายอยู่บ่อยู่บ้าน
อยู่ยังเจ็ดแปดตัว
โอ้
ราคามันถือยังว่า
ถืออยู่กับมาซ่อมเบิ่งซะก่อน
ซ่อมมึงจะก่อน
โอ้แต่ว่าราคาเริ่มดีขึ้นอยู่เด้ เริ่มขยับอยู่เด้สัมผัสมานี่แม่สาวก็ขึ้นอยู่มีแม่สาวหรือผู้น้อย
อยู่บ้านนี่ไม่จะ ผู้
โอ้สายผูมาเมื่อวานนี่เด้อวันจันทร์ราคาดีวันจันทร์เขาเจ้ามาขายวันจันทร์ อยู่บ้านใดล่ะพ่อ
อยู่มหาอยู่มหา
โอ้อยู่มาหาเพิ่นเพิ่นมาซ่อมเบิ่งพี่น้องอันนี้ห้าสิบสามห้อยเวียดกำลังมาต่อรอง <laughs> จักหน่อยเพิ่นก็ฉีดสีกันกำลังต่อรองพี่น้องห้าสิบสาม สองตัว จักหน่อยก็ตีโพนจักหน่อยก็ตีจอยจักหน่อยก็ตีอ้วนเด้บัดนี้ <laughs> ห้อยเวียด <laughs> โอ้แต่ว่าตัวนั้นยาวอีหลีเด้ขาวๆยาวอาลาด ยาวเป็นยาวตัวนั้นเขาเอิ้นว่ารถไฟพี่น้องตัวนั้นห้าสิบสามเพิ่นเปิดไว้เอ้าเพิ่นกำลังต่อรองปล่อยเพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ ย่างต่อไปอีกทางหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งงัวสายพัฒนาเพิ่นทางพี่น้องสายพัฒนา อุ้ยพี่น้องสายพัฒนาตัวนี้งัวงามเพิ่นเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะ แม่สาวทั้งสองตัวพี่น้อง แม่บักใหญ่ขออนุญาตครับผม สามตัวโอ้เพิ่นกำลังต่ออยู่เพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง แม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ ตัวนี้หมื่นกว่าบาทเพิ่นว่าเพิ่นว่าโตกลาง ใหญ่กลางน้อยอ่ะให้เพิ่น ต่อรองกันพี่น้องให้เพิ่นต่อรองกันอ่ะย่างต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรอง <laughs>
ขันเฮาขันเฮาให้ย่างน้ำกรดกับบ่ย่างเด้
จักบาทล่ะครับตัวนี้
ก็นี่ว่าครับแปดพันครับ
ครับ เออแปดซื่อๆนี่
ครับแปดพัน
โอ้พี่น้อง
เออ
มันอยู่ในเพิ่นบ่มีคนเห็นกันอยู่นอกนี่คนเห็นเพิ่นเอาแล้วเด้นี่
ว่า
แปดพัน นี่นั่นอยู่แถวถนนนั่น
โอ้ ครับ
แปดพัน ซื่อๆ
ครับ
อุ้ยบ้านสมหวังวัวงามสิขายให้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทร แปดพัน นี่พี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ แปด สี่
แปดสองหกแปด
แปด สอง หก แปด
ห้าเจ็ดแปด
ห้า เจ็ด แปดพี่น้อง แปดพัน นี่พี่น้อง
ครับ
เอาไปต่อยอดยาวอาลาดเด้พี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้บ่ธรรมดาเด้
บ่มีตำหนิ
ใหญ่ขึ้นมา อ้วนขึ้นมารับประกันพร้อมขาดทุนบ่มีเนาะ แปดพัน ซื่อๆต่อรองได้จักน้อยเนาะอย่าต่อหลายเพิ่นว่าเพิ่นมาจากบ้านใดฮึ
ครับได้ได้ ได้ได้ ราศีสไลด์
ราศีสไลศรีสะเกษพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานผู้น้อย
ครับ
แปดพัน ซื่อๆพี่น้องเอาไปต่อยอด
เบิ่งอยู่ซุมื้อเด้อ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมาน <laughs> โอ้ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผม อืม อ่ะ เพิ่นให้เท่าใดมึงหั่นนี่ เพิ่นให้เท่าใดแล้ว โอ้ขายเบิดล่ะโอ้ขายเบิดแล้วพี่น้อง โอ้มาเบิ่งอืม โอ้แม่สาวน้อย ตัวขาวนี่ขายแล้วบ่
ยังครับตัวขาว
เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องหมื่นสองพันห้า
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแม่สาวน้อยขาวๆพี่น้องสายเท่างามงามน้ำไตดีแข้งขาดีสายบานๆแต่ว่างามพี่น้องสายเท่าตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยงามเลี่ยมโตดีดีพี่น้อง แข้งขาก็ดีหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเด้อพี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้สายเท่าพี่น้อง นี่งามเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องมันแข้งขาดีต้นโตดีสิบสองห้าร้อยอันนั้นขายไปเท่าไหร่ลูก
ขายแล้วครับขายแปด
แปดพันอุ้ยพี่น้องงัวแปดพันต้นโตก็ดีดี เพิ่นขายไปแล้วแม่มันเปิดเท่าไหร่ลูก
บ่แม่นแม่กับลูกครับ
เปิดเท่าไหร่
ตอนนั้นห้องหมื่นหกพันครับ
ตัวนั้นหนึ่งหมื่นหกพันพี่น้องแม่บักใหญ่นั่นแยกลูกมาเนาะหนึ่งหมื่นหกพันแม่บักใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดา ออนซ่อนตัวนี้พี่น้องสีดีดีสีสันดีสิบสองห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้มาจากไสลูก
ศิลาลาดครับ
ศิลาราชศรีสะเกษเนาะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าสี่
สองห้าสี่
หกสี่หกศูนย์
หกสี่หกศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้สิบสองห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เอา มันหมานได้ลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผมอ่ายางต่อ อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร อ่าก็คึกคักอยู่พี่นี่พี่น้องราคางัวผมว่าดีขึ้นเด้พี่น้อง อ่าก็ฝากข่าวไปถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเฮาเนาะพี่น้องกำลังขยับใจเย็นๆนำพี่น้องเนาะคอยไปเนาะคอยเป็นคอยไปมันบ่หวือหวาคือเก่าแล้วพี่น้องมันก็จะคอยขยับผมว่ามื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันคลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ